ฉันใต้ก็มาเอามา
สวัสดีครับ ผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงเพาะหมากเนาะพี่กบอยู่ก็พอดีตอนนี้ก็มีพี่พี่ๆเขามารับหมากนะฮะเดี๋ยวชมบรรยากาศนิดหนึ่งนะกำลังขึ้นหมากกันเลย โอ้โหมีเด็กมีผู้ใหญ่นะครับ <laughs> ช่วยกันขมักเขม้น อ่าขยับไปดูข้างในได้เลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ขึ้นสองพันต้นนะครับ อ่านี่ฮะไซส์ ดูเป็นแบบนี้เลย นะครับ เอาไปลงที่กำแพงเพชรใช่ไหมอ๋อนะฮะมีพี่เขามาจากกำแพงเพชรนะฮะมาขนไป อ่า เดี๋ยวขอทางนี้นิดหนึ่งนะครับ นี่คือ บรรยากาศนะครับเอ่อ ไซส์ของหมากที่ กำลังปล่อยตอนนี้นะครับ เพื่อนๆครับมาจากที่ไหนนะต้นละสิบบาทเลยนะครับ อ่ะเนี่ยคือตอนนี้เราขายต้นละสิบบาทเลยนะครับใครหาหมากไซส์นี้สิบบาทนะครับ หายากแล้วครับ ตอนนี้พร้อมปลูกนะครับ ก็พี่กบนะก็ทำการตลาดให้คุณป้านะฮะก็ที่เพาะพันธุ์หมากอยู่แล้วนะฮะไซส์นี้สิบบาทนะครับ เนี่ยมีอยู่ประมาณสักเอ่อห้าหมื่นต้นนะ นะท่านใดมองหาหมากนะอยากจะไปขายหรือไปทำตลาดต่อนะมารับได้เลยนะ แปลงนี้ อยู่ที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่า เพื่อนๆนะฮะตอนนี้หมากเนี่ยผมให้ดูเนาะ เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวพี่กบขอถือกล้องนิดนึงนะครับขอบคุณมากๆเลยมาดามบีนะ อันนี้ก็คือจะพาให้ท่านดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ เอ่อท่านใดที่มองหาหมากครับที่ เอ่ออยากจะได้พันธุ์หมากที่ ถือว่ามีคุณภาพนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมให้ดูนะนี่คือพันธุ์หมากที่พร้อมส่งนะครับเอ่อท่านใดที่ แต่ก็จะสะดวกอย่างหนึ่งก็คือมารับเองเนาะส่งตอนนี้ก็ไม่สะดวกนะครับ การขนส่งไม่สะดวกนะครับเพื่อนๆครับก็คือเราสามารถที่จะเอารถมารับเองได้เลยนะเห็นไหมครับ นี่ฮะตอนนี้กำลังขึ้นหมากอยู่ นี่ครับ ก็ ถือว่า มีเพื่อนๆนะครับตอนนี้ก็มีลูกค้ามารอรับอีกนะครับเนี่ย มารอรับหมากอีกนะทยอยมารับทุกวันนะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะเพื่อนๆครับ อ่า หลายคนก็สงสัยว่าหมากพันธุ์นี้เป็น เอ่อพันธุ์เตี้ยหรือพันธุ์สูงเป็นพันธุ์สูงนะครับ เป็นหมากพันธุ์สูงนะของระยองนะเป็นหมากสูงระยองนั่นเอง เดี๋ยวผมพาเดินชมชมสวนหมากสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ เอ่อหมากนี้นะครับต้นอายุอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบปีขึ้นไปนะฮะสามสิบปีนะครับก็ก็ยังถือว่าโอเคครับต้นก็ยังให้ผลผลิตอยู่นะครับดีมากๆเลย เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมเขาจะปลูกอยู่ผสมผสานนะฮะอ่าในแปลงนี้ก็ปลูกผสมผสานกับ พวกผลไม้พวกมังคุดอะไรต่างๆ อ่าผมพาดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ อ๋อตรงนี้ชัดเจนเนาะเดี๋ยวขอ ให้ดูทลายหมากนะครับ ต้นนี้ประมาณสามสิบปีครับ นะนะยี่สิบห้าถึงสามสิบปี ถามว่าสูงไหมสูงนะครับ ก็สูงกว่าต้นมังคุดนะครับที่เห็นก็คืออยู่ในแปลงของสวนมังคุดนั่นเอง อ่าก็ผสมผสานกันได้ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ หมากเนี่ยเป็นไม้เป็นพืชที่เขาเรียกว่าผลพลอยได้ครับ แต่จริงๆแล้วมันคือเสือนอนกินดีๆเองนะสำหรับใครที่มีมีหมากไว้นะฮะ แล้วที่สำคัญหมากเนี่ยเป็นพืชที่ ต้นพันธุ์ถูกมาก ถูกจริงๆนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับความคุ้มค่าในการ ปลูกแล้วนะฮะเก็บผลผลิตนะค่าโสหุ้ยไม่ยากเลยครับไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับปลูกผสมกับพืชอื่นได้นะเรารดน้ำผลไม้เราก็ได้หมากด้วยนะเป็นผลพลอยได้ เออแล้วก็เนี่ย เจ้าของสวนเนี่ยจะได้ผลผลิตจากหมาก คือได้เงินจากหมากเนี่ยเอาพูดถึงจริงๆนะฮะไม่แพ้ผลไม้เลยครับปีปีหนึ่งไม่แพ้เลย อ่าเดี๋ยวผมขอเดินมาดูมุมนี้นะครับ นี่ฮะหมากระยองอายุประมาณสามสิบปีนะครับ หมากสูงครับ เป็นไงฮะ สูงมากเลยครับแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะฮะการปลูกหมากจำนวนเยอะๆเนี่ยพ่อค้าเขาจะ อ่าไปรับถึงที่เลยเขามีคนปีนเก็บเรียบร้อยนะครับถ้าใครที่กังวลเรื่องนี้นะครับไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะว่าหมากเนี่ยเขาทำกำไรได้ นะพ่อค้าเขาทำกำไรได้ครับเขารับจากเราเท่าไหร่เขาก็นะไปขายเพิ่มเพราะนั้นนะ กิโลหนึ่งแค่ได้กำไรสักสองสามบาทเนี่ยเขาอยู่ได้สบายๆนะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของ การตลาดนะฮะ พ่อค้าเขาลุยถึงที่เลยถ้าเราปลูกจำนวนที่พอ พอคุ้มค่าในการที่เขาจะวิ่งไปรับนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะพ่อค้าหมากเยอะเยอะมากๆเลยนะครับเพราะหมากเนี่ยเป็น พืชที่ไม่เน่าไม่บูดง่ายนะครับ คือสามารถที่เก็บไว้นะแล้วก็ เมคราคาได้อะเก็บไว้นานๆอ่าก็เป็นหมากแกะหมากแห้งแล้วครับแกะก็สามารถที่จะเก็บไว้นานได้นะครับแล้วก็ เมคราคาได้ทำราคาได้นั่นเองนะครับใครไม่รีบร้อนเขาเก็บไว้ได้นะอันนี้คือสิ่งที่ นะครับอ่าเราอยากจะแนะนำนะครับ นี่ก็ รอลูกค้ามารับอีกนะฮะประมาณสองร้อยนะครับ สองร้อยต้นนะครับ ดังนั้นครับเพื่อนๆครับ เอ่อท่านใดที่สนใจนะฮะมองหาพันธุ์หมากจำนวนเยอะๆบางคนก็อยากจะไปทำการตลาดต่อนะไปปล่อยต่ออะไรต่างๆเนี่ยที่นี่นะมารับได้เลยช่วงนี้นะครับวันนี้วันที่หกเดือนกันยานะครับของยังพอ ชุดนี้น่าจะอยู่ไม่ถึงปลายเดือนนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับเพราะนั้นใครที่อยากปลูกหมาก ในปีนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องฝนฟ้าด้วยอะไรด้วยนะฮะก็ต้องลงในช่วงนี้แหละเหมาะสมที่สุดเลยนะครับ ก็แล้วพบกันนะในคลิปต่อไปครับ ติดต่อมาได้นะในลิงก์เบอร์โทรใต้คลิปนี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ